อ่ะขอเสียงตบมือให้กับหมาฮั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ กับการแสดงของ Wamuu จากเรื่อง JoJo's Bizarre Adventure หรือโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษค่ะ
นี่แกมัน Wamuu
ไอ้คนติงต้องช่างจ้อนะมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนล่ะ โจโจ้ฉันได้ยินมาว่ามันแข็งแกร่งขึ้น ไอ้คนที่จัดการท่าน เอ ซี ดี ซี นะมันอยู่ที่ไหนล่ะดูเหมือนเจ้าโจโจ้จะไม่อยู่ที่นี่สินะ เจ้าคือซีซ่าผู้ใช้ฟองสบู่คนนั้นล่ะสิท่า ดูจากการเคลื่อนไหวร่างกายของเจ้าแล้วเหมือนเจ้าจะตั้งใจฝึกอย่างหนักจนแข็งแกร่งขึ้น นั้นย่อมได้อย่างน้อยเจ้าก็คู่ควรจะถูก Wamuu ผู้นี้สังหาร
เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะเว้ย Bubble Cutter เพิ่มการหมุนด้วยความเร็วสูงนั่นแหละคือ Bubble Cutter มันเคลือบด้วยคลื่นมนตราเพราะงั้นไม่แตกแน่
คลื่นมนตราของเจ้านี่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้
สิ่งที่เคยเป็น Bubble Cutter ได้กลายเป็น Bubble Lens และกำลังลอยอยู่กลางอากาศ
เลนส์เหรอ
แล้วรูที่กระต่อยเอาไว้ที่กำแพงนั่นน่ะ ก็เป็นเหมือนชัตเตอร์ของกล้องที่เปิดอยู่ตลอดเวลายังไงล่ะ เลนส์ จะหักเหแสงจากด้านนอก เข้ามาในโรงแรมนี้
ว่าไงนะ
แกขยับไม่ได้แล้วตอนนี้แกคือฟิล์มฟิล์มถ่ายรูปยังไงล่ะมอดไหม้เป็นตอตะโกไปซะ Wamuu ครั้งนี้ฉันจะเผด็จศึกด้วยการส่งคลื่นมนตราใส่แกโดยตรง
จุดเดียว และในชั่วพริบตา มีจุดบอดเพียงจุดเดียว มันเป็นจุดที่ร่างกายของซีซ่ากลายเป็นเงาด้วยแสงที่มาจากเลนส์และ Wamuu ก็ไม่พลาดใช้โอกาสนี้ ซีซ่าได้สัมผัสเป็นครั้งที่สองว่า Wamuu นั้นเป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้
กระบวนท่าสายลมพายุสายศักดิ์สิทธิ์ <laughs> เจ้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยล่ะ ข้าพอใจจริงๆเมื่อเจอคู่ต่อสู้แบบนี้มานาน นักรบคลื่นมนตรา
ขอเสียงตบมือให้กับหมาฮัน เดี๋ยวขอดูซีซ่าก่อนซีซ่า อาซีซ่า อาซีซ่า อาซีซ่าไม่นะอาซีซ่าอาซีซ่าซีเดียว ก็พิธีกรเป็นแฟนโจโจเกลียดมากที่ ที่เอาซีนนี้มาเกลียดในทางที่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวขอให้ทางหมาฮั่นแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ข้ามีนามว่าอนุวัฒน์ลูกบุญมา เนมคอชื่อว่าหมาฮั่น นี่คอสเป็น Wamuu จากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ เฮ้ยเฮ้ย ข้าใช้พลังเยอะแล้วเหนื่อยมาก เฮ้ย
ใช้พลังเยอะจริงเหรอเนาะ
ใช่ เยอะสุดๆ
โอเคคัดก่อนคัดก่อนมี character เกิดอ่ะเดี๋ยวให้ฟังคอมเมนต์จากทางพี่ เมื่อกี้วิการเอ็นอ่ะเป็นฟังคอมเมนต์จากทางพี่กุ๊กกิ๊กและการค่ะเรียนเชิญค่ะ
อ่าครับก็ถือเป็น performance ที่สนุกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอ่อเริ่มต้นกันเลยเราเก็บความเป็นโจโจ้ได้ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็เอ่อมีเทคนิคการนำเสนอที่น่าสนใจนะครับเอ่อในเรื่องของตัวละครเนี่ยการแต่งตัวเนี่ยโอเค เราเข้าใจมันจะให้เหมือนในต้นแบบแบบก็คงต้องโด๊ปแบบว่ากล้ามเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีชุดที่แบบในลักษณะสื่อของความเป็นกล้ามอย่างนี้ออกมานะครับ โดยรวมก็ถือว่าออกมาดูเป็น Wamuu นะครับไอเทคนิคที่เป็นใช้ร่มแล้วก็เป็นไอ้ฟองสบู่ของซีซ่าเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าน่าสนใจดีนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าในมุมของแบบ คนทำพ็อปเนี้ยเราก็จะรู้ว่าเออเราอาจจะต้องมันตอนนี้ร่มมันยังดูเป็นร่มชัดเจนไปหน่อยแต่แต่เทคนิคน่าสนใจละเราอาจจะพยายามต้องหาวิธีที่จะมันให้มันเนียนมากขึ้นกว่านี้นิดนึงเพราะว่าถ้าคนที่ไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็จะงงๆนิดนึงว่ามันคืออะไรยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าไอเดียน่าสนใจที่มีเป็นแถมเรายังมีแบบเป็นไฟเพื่อให้มันดูเป็นตามเนื้อเรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยน่าน่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่ามามาถูกทางละนะครับแต่โอเคมันก็จะยังมีเรื่องของแบบบางทีฟองสบู่มันยังตกมาจากร่มอะไรเงี้ยต้องผมคิดว่าที่จะพูดทั้งหมดแค่จะบอกว่ามันมันยังพัฒนาต่อได้และจะยิ่งขึ้นได้อีกนะครับแต่ว่าจังหวะจะโคนการพูดการอะไรเนี่ยซาวตรงนะครับโดยรวมการแสดงเนี่ยถือเป็นการแสดงที่ดีเลยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันครับผม
ได้ค่ะขอบคุณพี่กุ๊กกิ๊กมากนะคะเดี๋ยวขอให้บุรุษเสาหินเคลียร์เวทีก่อนนะคะเป็นงานอลังการเลยทีเดียว ตอนนี้เวลายังจับอยู่นะคะไม่ต้องรีบค่ะเวลาจับอยู่ ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบเวลาจับอยู่ Wamuu เอาลูกบอลของนายไป Wamuu อ่าโอเค